สวัสดีค่ะ ส้มโอเมียฝรั่งเยอรมันจ้า กินข้าว ตำบักถั่วกับหมู3 ซั่นทอดน้ำมันเนาะค่ะ ผักก็มี ผักขานะคะ หิวข้าวเด็กน้อยบ่ทันได้มาบ้านจักคน มาเด้อค่ะ กินข้าวเด้อบัดนี้ หิว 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 ครับ ผักขาข่อย ตำบักถั่ว มาเด้อค่ะ กินข้าวนำกันเด้อ ครับ น้องมอนไปเรียนขับรถ น้องฟางไปเรียนนำหมู่ เพิ่นกลับ เรียนขับรถใบขับขี่ต่างประเทศนี่แพงแพงเลยพี่น้องเอ้ย มันนี่ยากต่างหาก มันไม่ง่ายๆ เนาะ สอบใบขับขี่ต่างประเทศนี่ อู้ย สุดยอด มันแม่น ว่าสอบใบขับขี่อยู่ต่างประเทศนี่สุดยอด แพงก็แพง ยากก็ยาก บ่คือประเทศไทยเด้ ประเทศไทยงูปลาปลาก็ผ่านเนาะ อยู่นี่เงินต้องมี เงินต้องถึง แล้วก็สอบให้ผ่าน เพราะว่ามันง่ายๆ เป็นแสนอะ คันตีเป็นเงินไทยก็เป็นแสน 2 แสน แสนกว่า 200,000 บาท ค่าอันใบขับขี่เด้ เบิ่งหมูข่อย เพิ่นว่า แม่หม่องเฮ็ดงานน้องหม่อนน่ะ มีแต่คนขับรถหรูๆ เลยเด้ เพิ่นว่า มีแต่คนขับเบนซ์ ขับออดี้ ขับอีหยังไปจั่งซั้นเด้แม่ เพิ่นว่า มีแต่คนมีบ้านเด้ หม่องเฮ็ด หม่องแม่หม่อนเฮ็ดงาน บ่ได้มีอพาร์ตเมนต์เด้ คนเขามีบ้านกันทุกคนเด้ บ้านเป็นหลังเป็นหลัง มีแต่คนรวยๆ นะแม่ มาเฮ็ดงานหม่องน้องหม่อนเฮ็ดอยู่เนี่ย ซั่นว่า บอกเลยว่า บอกว่า น้องหม่อนก็เรียนฝึกงานให้มันผ่านเร็วๆ สิได้มีเงินหลายๆ คือเขาซั่นเนาะ เรียน 3 ปี เรียนฝึกงาน 3 ปี ลูกสาวใหญ่ค่ะ คันผ่านโปร ผ่านเฮ็ดงานแล้ว โอ้ย เงินเดือนบ่ต้องเว้าถึงแล้วค่ะ เงินเดือนค่อนข้างสูง ทั้งกินทั้งบอก แซ่บ น้อยๆ อายุ 18 ปี เงินหลายแสนเด้อใบหม่อนนะ <laughs> มีเงินเป็นแสนเป็นแสนพู้นเด้อนางก็ได้ เรียนฝึกงานซื่อๆ ก็ได้ แซ่บ หิวๆ ต้องให้มากินนี่แซ่บๆ เลยค่ะ มันจะทาอ้าปาก คันนางเก็บเงินได้นั่น โอ้ย รวยค่ะ ติดแต่ว่าตรงนี้นะ กำลังมักเที่ยว มักไป เขาบ่เอาเขาบ่ ตาบ่มีขนตา ตำบักถั่ว ก็ดีจังซี่ล่ะค่ะ เอาลูกมาอยู่ต่างประเทศนำ มีผลพลอยได้ อยู่ประเทศไทย เฮ็ดงานเบิดปีเบิดชาติก็บ่มีเงินพอแสนเด้อ สิบอกให้ แม่นบ่ อยู่นี่คันเก็บได้น่ะรวยกันนั่นวะ นางบ่เก็บอีกติ แล้วบัดนี้ก็บ่แม่นว่าเด็กน้อยทุกคนมันสิมีเงินเดือนหลายเด้ ก็แล้วแต่เจ้าของจบอีหยังมา เรียนอีหยังมาพุ้นเด้ค่ะ บ่แม่นว่า <coughs> เอาลูกมาอยู่ต่างประเทศแล้วสิเงินเดือนสูงเด้ บ่แม่น มันต้องมีความสามารถแบบว่าเจ้าของ <coughs> จบการศึกษาอีหยังมา จบอีหยังจังซี้ มันก็ได้เงินตามการศึกษาเจ้าของสินะค่ะ คันนี้จบโรงเรียนธรรมดา Normal Schule เจ้าบ่ได้เด้อ เงินเดือนหลักแสน เงินเดือนหลักแสนไทยบาทอะ คันนี้จบโรงเรียนธรรมดาก็เป็นผู้ช่วยแพทย์บ่ได้เด้อเงินเดือนหลักแสน หลักแสนเงินไทยเด้ โชคดีแต่ว่าลูกสาวข่อยมันขยันเรียน เพื่ออนาคตเจ้าของ ส่วนนางสิผ่านมาได้เฮ็ดงานหม่องดีๆจังซี้เนาะ เงินเดือนหลายจังซี้ นางเรียนด้วยน้ำตา มันจะว่าจักรอบค่ะ มันบ่ได้ง่ายๆเด้อค่ะ นางสู้ด้วยตัวของนางเอง มาที่นี่ รอเบิ่งว่า <coughs> นางบรรจุเข้าเฮ็ดงาน เป็นนักศึกษา ตอนนี้เป็นนักศึกษาปีแรก เรียน 3 ปี ฝึกงาน 3 ปี ปีแรก ก็ขึ้นไปทุก เงินเดือนก็ขึ้นไปนำทุกปีเด้ ฝึกงานซื่อๆก็ได้ <coughs> ถ้าจบพอปีที่ 3 บรรจุเนาะ บรรจุงาน 3 ปีจบ ศึกษา เรียนฝึกงาน 3 ปีจบ นางได้เงินเดือน 2,500 ถึง 3,500 นะคะ ใบหม่อน คันเก่ง มีประสบการณ์ คันเก่ง เว้ากับลูกค้าได้ดี 5,000 นะคะ 5,000 ยูโรนะคะ บ่แม่นงูปลาปลาเด้อ เฮ็ดงานมีหน้ามีตาพร้อมได้แบบนี้ จบสูง เงินเดือนสูงก็ดี ถ้ามันเก็บได้มันก็รวย ถ้ามันเก็บบ่ได้นี่ติ นางเป็นคนมักอันสังคมเนาะ มักเที่ยว มักสังคม มักแต่งโตว มักออกสังคมดุๆ ว่าซั่นเถาะ นางเป็นจั่งซั้นสไตล์นาง มักแต่งโตว สังคม ครับ อิ่ม เงินเดือนทุกคนนี่ก็บ่แม่นว่ามันสิสูงทุกคนเด้ ขึ้นกับความการศึกษาของเจ้าของ เจ้าของเรียนจบอิหยังมาก็แล้ว ก็ตามการศึกษานั่นล่ะค่ะ จบโรงเรียนธรรมดา ก็ได้เงินน้อย เห็นบ่ คันจบโรงเรียนดีขึ้นมาจักหน่อย ดีขึ้นมาจั่งซี้ ก็ได้เงินเดือนหลาย คันจบโรงเรียนที่แบบดีสุด อุ้ย ไม่อยากพูดค่ะ เงินเดือนเยอะ <laughs> แต่ว่าอีน้องหม่อนมันจบ Realschule แหละเนาะ Realschule แหละ ได้เงินเดือนหลาย ไปแล้วค่ะ อิ่มแล้ว พ้อกันคลิปใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย